ฉันหมายถึงให้แกมีแฟนจริงๆ ไม่ใช่แฟนปลอมๆแบบฉันเว้ย
ก็แค่จดทะเบียนหลอกๆที่บ้านฉันพอเสร็จงานศพคุณปู่เรากลับอังกฤษก็ค่อยหย่า
แล้วแกไม่กลัว
กลัวอะไรอ่ะ
ก็สมมุติว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยแกเกิดมีแฟนขึ้นมาจริงๆ แล้วเขารู้ว่าแกเนี่ยเคยผ่านการจดทะเบียนสมรสมาแล้ว แล้วก็หย่า แกจะบอกเขาว่าอะไร
คนเราอะเท่าเทียมกัน จะผู้หญิงหรือผู้ชายก็ไม่ควรมาคิดเล็กคิดน้อยเรื่องแบบนี้ว่าอะไรผู้หญิงทำไม่ได้แล้วผู้ชายทำได้ ถ้ารักกันจริงอะ ก็ไม่ควรคิดมากเรื่องแค่นี้ไม่งั้นก็ไม่ต้องมาคบกันตั้งแต่แรก
แต่การจดทะเบียนเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะพิมพ์ มันต้องเป็นเรื่องที่คนสองคนเนี่ยต้องมาใช้ชีวิตด้วยกัน
แล้วยังไงอะแล้วมันต่างอะไรกับที่ฉันกับแกใช้ชีวิตตอนนี้หรอ ทุกคนทั้งที่มหาลัยทั้งในตึกเนี้ยเขาคิดว่าเราเป็นแฟนกันทั้งนั้นอะ
แต่ว่าการจดทะเบียนหรือว่าแต่งงานเนี่ยมันต้องมีความรักด้วยไง
แล้วแกไม่รักฉันหรอ?